คลิปนี้นะครับก็จะสอน Data Studio เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคราวนี้จะทำเป็น Data Visualization นะครับ ในกรณีที่เราถามข้อมูลมาจาก Google Form นะครับ Response ที่เราได้มาจาก Google Form เนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของ Google Sheet แบบนี้ อย่างในกรณีนี้ผมจะทำเป็นคล้ายๆกับรับข้อมูลมาจากนักศึกษา แล้วก็เอามาแสดงผลนะครับ ว่าชื่ออะไรบ้าง มีนามชื่ออะไรบ้าง มีความชอบเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แสดงภาพว่าถ้าเกิดเราพิมพ์ชื่อนี้ขึ้นมาจะให้ภาพคนไหนขึ้นมาได้บ้างนะครับ ในส่วนแรกนะครับผมก็จะสอนวิธีการสร้าง Google Form นะครับ ถ้าใครสร้างเป็นแล้วเนี่ยให้skip ข้ามไปเลยให้ดูตรงไทม์ไลน์นะครับ วิธีการสร้าง Google Form นะครับ ถ้าใครสร้างไม่เป็นให้ลองกดลิงก์ใน description นะครับ ผมจะสร้างจาก blank form นะครับอย่างแรกมานะครับ ผมจะตั้งชื่อก่อน ตรงนี้สามารถใส่ description ได้นะครับ อาจจะใส่ว่าให้เขาตอบแบบไหน อาจจะบอกว่า ตอบเป็นภาษาไทยเท่านั้นใช้เพื่อการทดสอบสิ่งที่เราต้องการถามเนี่ยให้เราพิมพ์ไปใน question ตรงนี้เลยนะครับ ที่ต่างว่าเราต้องการถามชื่อ พิมพ์ชื่อไปนะครับ ถ้าตรงนี้มันรู้ว่าเราจะถามอะไรนะครับ ก็มันก็จะเปลี่ยนประเภทของคำตอบให้เรา ถ้าเป็นชื่อเนี่ยจะเป็น short answer นะครับ ถ้าต้องการให้เขาติ๊กนะครับ กด required นะครับ หลังจากนั้นมากดเพิ่มคำถามนะครับคำถามที่ 2 ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการถามรหัสประจำตัว รหัสประจำตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขก็ต้องคิดด้วยนะครับ ว่าเขาจะตอบอะไร กด require นะครับ อันที่3เนี่ยเราจะอาจจะถามเกี่ยวกับอายุนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มช่วงอายุเนี่ยเพิ่มเป็น multiple choice ก็ได้นะครับ เพราะบางคนอาจจะตอบมา 18 19 18 ครึ่ง พิมพ์เลขไทยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่บางคนอาจจะพิมพ์คำว่าปีออกมาทำให้เราได้ Data ในส่วนที่เราไม่ต้องการ เราต้องมานั่งทำ clean up อีกนะครับ ช่วงอายุเนี่ยผมอาจจะทำเป็น 18 ถึง 20 ปี 21 ถึง 23 ปีนะครับ 23 ปีขึ้นไปอาจจะถามเป็นกรุ๊ปเลือดนะครับสำหรับกรุ๊ปเลือดเนี่ยถ้าเราทำเป็น short answer เนี่ยบางคนอาจจะพิมพ์เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ บางคนพิมพ์ตัวเล็ก บางคนพิมพ์ตัวใหญ่ บางคนพิมพ์เขียนคำว่า A มา ในกรณีนี้ทำเป็นแบบ multiple choice ดีกว่านะครับในกรณีที่เราต้องการให้เขาเลือก choice มากกว่า 1 อันนะครับ เราอาจจะเลือกมาเป็นแบบ check box ก็ได้นะครับ อย่างเช่นชมรมอาจจะมีฟุตบอล e-sport ทำอาหาร เชียร์ หรือถ้าเกิดเราไม่รู้จะให้เขาอะไรนะครับ เราอาจจะกด add others นะครับ ก็คือให้เขาเพิ่มข้อมูลเองนะครับ เป็นงานอดิเรกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะให้ใครเขากรอกข้อมูลเข้ามาก็ได้นะครับถ้าต้องการให้เขาติ๊กเป็น linear scale เนี่ย อาจจะตั้งเป็น linear scale นะครับ ให้เขาเขียนความพึงพอใจออกมานะครับ ความพึงพอใจต่อการเรียน 1ก็อาจจะเป็นน้อยที่สุด 5 ก็อาจจะเป็นมากที่สุดนะครับ ต่อมาถ้าต้องการให้เขาอัปโหลดภาพนะครับ ก็อาจจะกดเป็นไฟล์อัปโหลดตรงนี้ก็ได้ นะครับ ข้อมูลที่เขาอัปโหลดเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ใน Google Drive เรานะครับ แล้วก็อาจจะกำหนดขนาดด้วยว่าไม่ให้มันเกินเท่าไหร่ ไม่ให้เกิน1เมกไม่ให้เกิน10เมกนะครับ ให้โหลดมากสุด 1 ไฟล์หรือว่า 5 ไฟล์ ให้โหลดเฉพาะไฟล์ประเภทไหนอาจจะให้แค่เป็นไฟล์ภาพอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการเก็บภาพนะครับ รูปภาพ ติ๊ก require นะครับ แล้วก็เราก็สามารถกำหนดได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้เซฟไฟล์เนี่ยไว้ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะมากๆในการเก็บข้อมูลของนักศึกษา หรือเก็บข้อมูลของระเบียนนักเรียน หรือว่าคนที่มาเรียนคลาสเรานะครับ ถ้าเราต้องการดูว่าฟอร์มที่เราทำไว้แล้วเป็นยังไงนะครับ มากดที่ preview ตรงนี้นะครับ ก็ลองติ๊กดูก็ได้นะครับ ติ๊กดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ชื่อรหัสประจำตัวอายุนะครับกรุ๊ปเลือด พอเราลงทุกอย่างเสร็จแล้วก็กด submit นะครับ วิธีการส่งไฟล์นะครับ ก็มาที่ send นะครับ แล้วก็มาที่ shorten URL ก็ได้นะครับก๊อปลิงก์นี้นะครับ ไปให้คนอื่นเขากรอกได้ ข้อมูลที่เขากรอกเข้ามาเนี่ย ก็จะเข้ามาอยู่ในรูปแบบของ Google Sheet นะครับ ถ้าเกิดคลิกที่ create spreadsheet เนี่ย ข้อมูลที่เราเซฟเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาอยู่ในรูปแบบของไฟล์แบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาที่เราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราควรจะต้องทำ data clean up นะครับ ซึ่งก็คือดูก่อนว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยโอเคไหม บางคนเราให้กรอกแค่ชื่อ อาจจะกรอกนามสกุลมาด้วย วิธีการแยกชื่อกับนามสกุลนะครับให้เลือกคอลัมน์นั้นๆนะครับ สร้างคอลัมน์ไว้ทางขวาเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการแยกชื่อนามสกุลนะครับ มาที่ data split text to column นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตรง separator ผมจะเลือกเป็น space นะครับ ถ้ามีจุดหรือว่ามีคอมมาเนี่ยให้มากด custom ตรงนี้ได้แล้วพิมพ์เองนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น space นะ ทุกครั้งที่มันเจอ space bar นะครับ มันก็จะทำการแยกข้อมูลออกมา เราก็ทำการลบแถวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็อาจจะมาดูนะครับ ตรงไหนที่มันมีอาจจะมีคำหยาบหรือว่ามีอะไรที่เราต้องการลบทิ้งเนี่ยก็ลบตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วเดี๋ยวลิงก์อันนี้ผมจะแปะไว้ให้ใน description ด้วยนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราสามารถเลือก template ได้ กรณีนี้ผมจะเลือกเป็น blank report นะครับ แล้วก็ให้เลือก Google Sheet นะครับ เป็น data source ของเรา กรณีนี้ผมจะเลือกเป็นแบบสอบถามข้อมูลทั่วไปนะครับ กด add นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทบทวนให้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อมูลทางขวาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลตามแถวแนวตั้งนะครับ หรือตาม field ที่เราตั้งไว้นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตารางที่มันให้มาตอนแรก ถ้าเราไม่พอใจเราลบทิ้งได้นะครับ เดี๋ยวค่อย add เพิ่มนะได้ทีหลัง ก็ในหัวข้อนี้ผมจะตั้งว่า ข้อมูล นักศึกษา ข้อมูลนักศึกษาปี 2022 เหมือนเดิมนะครับ มาถึงให้เราเลือกธีมและ Layout ก่อน ก็อันนี้ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน สวยดี อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือใส่หัวข้อก่อน ถ้าเราไม่พอใจฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ที่จริงเนี่ยฟอนต์ภาษาไทยในนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้าใครเจอฟอนต์สวยๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในหน้าแรกเนี่ยผมจะทำเป็น overview ของนักศึกษาก่อน ก็อาจจะเพิ่มเป็นชาร์ตนะครับ อย่างแรกผมจะเพิ่มเป็น pie chart ละกันนะครับ pie chart อันแรกผมจะทำเป็นกรุ๊ปเลือดนะครับ ในกรณีนี้นะครับสำหรับ dimension เนี่ยผมจะตั้งเป็นกรุ๊ปเลือดนะครับ แล้วก็ไอตัว metric นะครับ แทนที่จะเป็นกรุ๊ปเลือดผมจะทำเป็น record count นะครับ ก็คือนับว่าทุกระเบียนเนี่ยมีคนที่มีกรุ๊ปเลือด O กี่ระเบียน มีคนที่มีกรุ๊ปเลือด B กี่ระเบียนนะครับ เราสามารถมาปรับสไตล์ตรงนี้ได้นะครับ อีกอันนึงก็จะทำเป็น pie chart เหมือนเดิมนะครับ ในกรณีนี้ผมจะทำเป็นเพศของนักศึกษานะครับเหมือนเดิมนะครับ dimension เอาเป็นเพศนะครับ แล้วก็ metric นะครับ จะทำเป็น record count ก็ได้หรือทำเป็นรหัสนักศึกษาก็ได้นะครับ ก็คือ record count เนี่ยก็จะนับว่าทั้งหมดมีกี่ระเบียน แต่ความจริงถ้าเอาตามรหัสนักศึกษาเนี่ย มันก็จะนับอยู่แล้วว่ารหัสนักศึกษาเนี่ยมีกี่ระเบียนนะครับ เพราะว่ารหัสนักศึกษาส่วนใหญ่จะไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว อันต่อมานะครับ ผมจะเพิ่มเป็น donut chart นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นเดือนที่เกิดแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่เกิดเดือนไหน ในกรณีของช่วงอายุนะครับ ผมอาจจะทำเป็นแบบ bar chart แล้วกันนะครับ ก็ dimension นะครับ ก็จะเป็นแถวแนวนอนนะครับ แล้วก็ metric จะเป็นแถวแนวตั้งนะครับ ในกรณีของ dimension นะครับ ผมจะทำเป็นช่วงอายุแล้วกันนะครับ ก็ช่วงอายุเท่านี้มีนักศึกษาเท่านี้นะครับ สัตว์เลี้ยงมีหรือไม่มีเนี่ย ผมก็จะทำเป็น donut chart เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถเพิ่มภาพเข้ามาได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเพิ่มเป็นภาพนะครับ ก็เราสามารถลากภาพนะครับ เข้ามาใส่ในนี้ได้เลยส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เราสามารถเพิ่มเข้ามาเป็นตารางได้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะใส่เป็น table แล้วกันนะครับ โดยที่ตาราง table เนี่ย ผมจะใส่ dimension นะครับ เป็นชื่อนะครับ หากที่ต่างนะครับ ถ้าเราต้องการใส่งานอดิเรกเนี่ย เราใส่เข้ามาใน matrix มันจะกลายเป็นการนับงานอดิเรกแทน แต่ถ้าเกิดเราย้ายมันมาอยู่ใน dimension เนี่ย มันก็จะเป็นการแสดง text ที่อยู่บนนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง dimension กับ text นะครับ dimension คือการแสดงผลข้อมูลที่อยู่บนเซลล์นั้น แต่ว่า matrix ก็คือเป็นการนับว่าเซลล์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นกี่ครั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอารหัสนักศึกษามาใส่ใน matrix เนี่ย ก็จะมีคอมมาอะไรแบบนี้ให้เราด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปใน dimension มันก็จะเป็นรหัสนักศึกษาแบบที่ไม่มีคอมมานะครับในแบบแรกจะเป็นอันที่เหมาะกว่า ตกแต่งได้ตามสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เวลาตกแต่งตรงนี้แป๊บนึงนะครับ เราสามารถมาคลิกตรงตารางนะครับ แล้วก็มาปรับตรงสไตล์ได้นะครับ ก็ ปรับตามสะดวกเลย อันนี้ก็ให้ลองไปเล่นเองนะครับ อยากจะปรับสี อยากจะปรับ สีข้างบนนะครับ อยากจะปรับตรงสี ตรง odd row เป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็ตรงคอลัมน์เป็นสีอะไรก็สามารถตั้งได้นะครับ เราอาจจะตกแต่งตรง text เพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับ หลักๆก็จะได้ข้อมูลประมาณอย่างนี้นะครับในหน้าแรก อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล overall ของนักศึกษาทั้งหมดนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องการเพิ่มหน้าข้อมูลนะครับ บางทีข้อมูลที่เรามีเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่เยอะเกินไปนะครับ ผมจะสร้างเพจใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่หน้าแรกผมจะตั้งชื่อเป็น overview นะครับ กด double click แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ ในหน้า 2 เนี่ย เราจะก๊อปหัวข้อแรกมาวางก็ได้นะครับ เราจะอาจจะบอกว่า ข้อมูลรายบุคคลนะครับ ก็ในหน้า 2 เนี่ยผมจะสร้างเป็นการหาข้อมูลรายบุคคลนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพิมพ์ชื่อ หรือเราพิมพ์รหัสนักศึกษาเนี่ยก็ให้ข้อมูลของบุคคลนั้นๆเด้งขึ้นมานะครับ ข้อมูลแรกที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ยผมจะเพิ่มเป็นตารางนะครับ โดยที่ข้อมูลบนตารางนะครับ เราสามารถใส่เข้ามาในหัวข้อ dimension ได้ ยกตัวอย่างเช่นในถ้าเราต้องการชื่อนะครับ ก็ลากชื่อลงมาต้องการเพศนะครับ ก็ลากเพศลงมา รหัสนักศึกษาก็ลากลงมานะครับส่วนตรง record เขาเนี่ยเราตัดทิ้งได้เลยนะครับ สามารถเรียงลำดับได้นะครับ ว่าจะเอาไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับ ผมจะใส่อายุด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกรุ๊ปเลือด ข้อมูลตรงนี้สามารถเพิ่มเติมได้ตามสะดวกนะครับ ถ้าข้อมูลมันขาดเหลือยังไงเนี่ย ก็ลองปรับตารางดูนะครับที่ต่างว่าถ้าเรามีที่อยู่ของนักศึกษานะครับ มีเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถลาก map อะไรพวกนี้มาวางได้นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะสร้างตรงนี้ให้กลายเป็นรูปนะครับ รูปของนักศึกษา ต่อมานะครับ ผมจะเอารูปที่อยู่ใน Google Drive นะครับ ขึ้นมาแสดงผลตรงนี้นะครับ รูปเนี่ยเราสามารถใส่ไว้ใน Google Drive ได้นะครับ ก็คลิกขวากด get link นะครับ แล้วก็ copy link ตรงนี้นะครับ ให้ make sure ว่า general access เนี่ยขึ้นว่า anyone with link นะครับ can view copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเข้ามาใส่ใน Google Sheet นะครับ ก็ตามนี้เลย รูปทั้งหมดก็จะเป็นแค่รูปตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าจะใส่รูปเข้ามาเนี่ย ผมจะเพิ่มเป็น table นะครับ แล้วก็จะลบ record เขาออกนะครับ และให้เราทำการลากลิงก์รูปเข้ามาตรงนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนลิงก์พวกนี้ให้กลายเป็นรูปภาพนะครับ ให้มาคลิกที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับ type ให้เป็น URL นะครับ ถ้าลิงก์พวกนี้เนี่ยลิงก์มาจากรูปภาพโดยตรงเนี่ยก็จะขึ้นรูปภาพตรงนี้นะครับ แต่ปัญหาของ Data Studio ตอนนี้ก็คือไม่สามารถ display ภาพที่ลิงก์มาจากการแชร์แบบที่เราทำแบบเมื่อกี้ได้ วิธีการแก้นะครับก็คือเราจะต้องเปลี่ยน URL ส่วนของตรงนี้ แล้วก็ลบข้อมูลตรงนี้ออกนะครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆเนี่ยลิงก์ทุกอันที่เราก๊อปมาเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันหมด แล้วก็จะมีทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่ URL ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการเล่นท่ายากนะครับ ด้วยการใส่สูตรเข้าไป แล้วก็ทำการแก้นะครับ เปลี่ยนข้อความตรงนี้ เอาข้อความตรงนี้ออกนะครับ เราจะใช้คำว่า replace นะครับ replace ก็แปลว่าแทนที่นะครับ เราจะ replace cell ตรงนี้ข้อมูลของเซลล์ J2 นะครับเราจะเริ่ม replace ไฟล์เนี่ยตั้งแต่ตำแหน่งที่ 26 นะครับ ก็คือนับตั้งแต่เริ่มไปจน 26 ตำแหน่งนะครับ ก็พิมพ์ 26 นะครับ replace กี่ character replace 7 character นะครับ ก็ใส่ไป 7 ตัวนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นคำว่า replace ด้วยคำว่าอะไรนะครับ ผมจะ replace ด้วยคำว่า thumbnail นะครับ thumbnail id เท่ากับนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดผมกด enter เนี่ย เราก็จะได้ลิงก์นะครับ โดยที่ URL เนี่ยไฟล์ทับ d จะถูกแทนที่ด้วย thumbnail นะครับ แล้วก็ and id ตัวนี้นะครับ เท่านี้ยังไม่เสร็จนะครับเราจะต้องทำการลบไอตัวทับ view USP sharing นี้ทิ้งด้วยนะครับ เราจะใช้สูตรที่ชื่อว่า left นะครับ โดยที่ left เนี่ยจะหมายความว่าเราจะเอากี่ character ตั้งแต่ซ้ายไปจนถึง character สุดท้ายที่เรากำหนดนะครับ ในกรณีนี้ผมจะเอา left อันที่เรา replace แล้วก็ 71 character นะครับ ผมจะทำการลากขวาล่างเนี่ยลงมานะครับ ทุกภาพก็จะถูกแก้ลิงก์นะครับ หลังจากที่เราแก้ลิงก์แล้วนะครับ ภาพที่เราได้มาเนี่ยลองเอาเมาส์มา hover ดูนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นรูปแบบนี้ก็แสดงว่าภาพใช้ได้นะครับ มันก็จะเป็นภาพที่แค่ขนาดเล็กลงนะครับ เป็นแบบ thumbnail ให้กลับมาที่ Data Studio นะครับ เราจะทำการ refresh ข้อมูลหน้านี้นะครับ ให้กด edit data source นะครับ หลังจากนั้นให้มากด refresh field ตรงนี้นะครับ ข้อมูลที่ถูกแก้ขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กด done นะครับ ข้อมูลที่ได้มาใหม่เนี่ยควรจะขึ้นอยู่ทางขวาตรงนี้นะ ผมจะกด add chart นะครับ เพิ่มเป็นตารางนะครับ ผมจะทำการลบ record เขาออกนะครับ แล้วก็ลากรูปของลิงก์ที่แก้แล้วเนี่ยใส่เข้ามาใน dimension นะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์นะครับ ให้มาที่ ABC ตรงนี้ ปรับ type นะครับ ให้เป็นประเภทของ image นะครับ ถ้าเราทำถูกต้องทุกขั้นตอนนะครับ โดยที่เราลบ record เขาออกเนี่ย ก็จะมีรูปขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราอาจจะตั้งชื่อข้างบนเนี่ยให้มันดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับขนาดนะครับให้มันเหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการสร้างตัวคัดกรองกันนะครับ ให้มาที่ add control นะครับ อันแรกที่ผมจะเพิ่มก็คือจะเพิ่มเป็น input box นะครับ เวลาที่ใครมา search เนี่ย ถ้า search ชื่อก็จะขึ้นรูปของคนนั้นนะครับ แล้วก็ขึ้นข้อมูลของคนนั้นตรงนี้ให้ เราสามารถเพิ่ม control ได้มากกว่า 1 อันนะครับ เราอาจจะเพิ่มเป็น input box อีกอันนึงนะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มเป็นรหัสนักศึกษานะครับ ก็นักศึกษาสามารถมาพิมพ์รหัสนักศึกษา แล้วก็ search ข้อมูลของตัวเองได้นะครับ สมมุติเราต้องการรู้ข้อมูลของคนที่ชื่ออัครเดชนะครับ ก็พิมพ์อัครเดชลงไปกด enter นะครับ ถ้าภาพตรงนี้ไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ลอง reset ออกกลับออกมานะครับ แล้วลองคลิกที่ชื่อเขาดู บางทีภาพมันอาจจะมีปัญหา มันอาจจะโหลดไม่ทันนะครับ ลองพิมพ์ดูใหม่นะครับ นี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับอาจจะทำเป็น drop down list ก็ได้นะครับ ใน drop down list เนี่ยเราอาจจะปรับ drop down list นะครับให้เป็นเดือนที่เกิดนะครับ แล้วก็ใครเกิดเดือนไหนนะครับ ก็ให้กรองข้อมูลเข้ามาตามนั้นเลยนะครับ อาจจะดูว่าใครบ้างที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะมี 3 คน ภาพนี้ถ้าไม่ขึ้นก็บางทีอาจจะต้องรอให้มันโหลดก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลของนักศึกษา หรือว่าข้อมูลรายบุคคลนะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ